แล้วก็ถ้าเผื่อคนที่มาพูดจาไม่ดีเนี่ยพวกเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องขอจากพวกเราตรงนี้นะครับ
การบุกทำเนียบรัฐบาลการก่อเหตุในภาคใต้การที่จะคว่ำรัฐบาลให้เร็วที่สุดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเจตนาที่ให้เกิดขึ้นของผู้บงการสถานการณ์อย่างไรก็ตามเกมนี้จับตามองให้ดี ถ้าหุ้นส่วนแม่นยำในยุทธศาสตร์สิ่งที่ตามมาก็จะรอดพ้นนะครับเกมครั้งนี้ไปได้การปรับคำตรีนะครับหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเรื่องของประมาณแล้วเสร็จจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เป็นเกมที่จะก้าวสู่ไปในกระดานต่อไปในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจาก 23 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของม็อบที่บุกทำเนียบรัฐบาลไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมนะฮะก็ต้องเรียนกับพวกเราด้วยนะครับว่าเวลาพบพูดคุยนะครับ ผมจะพูด นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อคนที่มาพูดจาไม่ดีเนี่ยพวกเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องขอจากพวกเราตรงนี้นะครับ พูดคุย ถ้าเผื่อพูดอย่างนี้ผมก็จะไม่คุยนะ ขอให้ใจเย็นๆนะครับ ผมเคยบอกว่าอย่าได้ใช้ เสียงข่มขู่พวกผมด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะนำเอาข้อมูล ที่พวกเราพี่น้องเนี่ยไปพูดคุยไปนำเรียนท่านรัฐมนตรี นะครับ เพื่อที่จะให้ท่าน ได้ปรับเวลาหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะนำเรียนนะครับแต่ต้องขอพวกเรานะเพราะว่าผมก็ คุยกันเจรจากับพวกเราไม่รู้กี่กลุ่มนะฮะเขาก็พยายาม พูดคุยกันดีๆนะเพราะงั้นต้องอย่างนั้นผมถือว่าเป็นตัวกลางพยายามลงมาช่วยดูแลนะครับและต้องฝากตรงนี้ด้วย
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นท่านปลัดรับปากว่าจะไปสื่อสารประสานกับท่านรัฐมนตรีให้ว่า ขอให้มาพบเราภายในบ่าย 3 โมงนะครับ เราได้ยินร่วมกันใช่ไหมครับ มีอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมท่าน ครับเดี๋ยว
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านที่ท่านมาทำหน้าที่นะคะแล้วก็ทางเราก็จะทำหน้าที่ต่อไปเพราะว่าเสียงประชาชนตรงนี้ที่มาตั้งแต่วันที่ 23 ได้ยื่นข้อเสนอเรียกร้องไปแล้วเมื่อเช้าท่านมารับเรื่องเข้าครม.ท่านรู้ข้อเรียกร้องเราแล้วเราขอขอบคุณท่าน แต่เราต้องการคุยกับท่านรัฐมนตรีและหากท่านรัฐมนตรีไม่มาภายในบ่ายสามก็จะเป็นมติของพี่น้องตรงนี้ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรขอเรียนว่าอันนี้คือสิทธิ์ของพี่น้องที่จะมาและเดินหน้าต่อตามเสียงของพี่น้องและมติของประชาชนต่อไปค่ะก็ขอขอบคุณท่านแล้วก็ขอบคุณที่ท่านจะไปประสานท่านรัฐมนตรีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปประสาน เดี๋ยวไปประสานดู
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มีการประกาศชัยชนะนะครับ อยู่ที่นะครับ หน้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ซึ่งจริง ๆ แล้วข้ามไปนิดนึงก็เป็นทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ ก็เป็นการประกาศชัยชนะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นม็อบ ที่อ้างเรื่องของเรียกร้อง ยกเลิกกฎหมาย นะครับที่ให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยนะครับคือว่าง่ายๆไม่ให้ NGO รับเงินต่างชาติเพื่อมาแทรกแซงทำลายประเทศไทยก่อนหน้านี้ได้มีการทำประชาพิจารณ์ไปแล้ว แล้วก็รัฐบาลเสนอเข้าสู่กฎหมายก็มีการอ้างเหตุชุมนุมประท้วง บุกนะครับทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่ชัชชาติกับเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งผู้ว่า นะครับแล้วก็สก.ในกรุงเทพมหานครฝั่งเพื่อไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าสนับสนุน นะครับการต่อต้านกฎหมายควบคุม NGO นะครับในขณะที่วิษณุเครืองาม ออกมาบอกว่ากฎหมายเนี่ยที่ควบคุม NGO ก็คือว่าเป็นเรื่องของกฎหมายที่ NGO ไปรับเงินจากต่างชาติเนี่ยจะต้อง มาชี้แจงต่อสาธารณะ ไม่ได้มีการห้ามให้มีการรับเงินจากต่างประเทศ ตอนนี้ม็อบดังกล่าวไม่พอใจบุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลบุกรอบสองแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บุกไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เล่นงานตำรวจเพื่อเปิดทางตัวเอง เข้าไปถึงให้ได้ในทำเนียบรัฐบาลเจอ ปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีก็ไม่พอใจบอกต้องเจอรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องโดยตรงและยืนยันจะคัดค้านกฎหมายดังกล่าว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็คงเห็นชัดเจนนะเป็นเรื่องของกฎหมาย NGO นะครับที่ก่อนหน้านี้ประชาชนส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจกับกฎหมาย ของประเทศไทย ไม่ว่า จะเป็นมูลนิธินะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคม และ ปรากฏว่าไม่มีหลายองค์กรที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนนะครับไปรับเงินต่างชาติมา และมาทำลายประเทศไทยเปลี่ยนแปลงทางความคิดประเทศไทย นะครับของคนภายในประเทศนะครับโดยมีหลักมาจาก นะครับ องค์กรของสหรัฐอเมริกาผ่านพ่อมดทางการเงินและมายังองค์กรเอกชนของประเทศไทย นะครับสิ่งเหล่านี้จึงมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเปลี่ยนแปลงทางความคิดโดยอ้างวาทกรรมที่ชื่อว่า Democracy หรือประชาธิปไตยเราจึงเห็นชัดเจนนะกระบวนการเหล่านี้จะมีหลักวาทกรรมชัดเจน Democracy ประชาธิปไตยต้องเป็นประชาธิปไตยต้องมีความเสมอภาคเป็นคนเหมือนกันพลาดอนภาพหลักเหล่านี้ ถูกนำมาใช้ผ่านองค์กรที่เรียกว่า NGO หรือองค์กรเอกชน จึงมีการออกกฎหมายนะครับหวังจะมีการออกกฎหมายเพื่อควบคุมว่าต่อไปรับเงินต่างชาติมาจะต้องมีการชี้แจง สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายมูลนิธิ นะครับกฎหมายสมาคมอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับมันมีมาอยู่แล้วเราสามารถควบคุมกำกับได้ปัญหาหลักๆคือเจ้าที่ไม่สามารถที่จะกำกับดูแลและควบคุมกฎหมายได้อย่างเข้มงวดซึ่งปัจจุบันองค์กรเอกชนจำนวนมากที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองณปัจจุบัน ไม่ได้มีการจดทะเบียนตามกฎหมายเรียกว่าเป็นองค์กรเถื่อนนั่นเอง อ้างเป็นองค์กรต่างประเทศแต่ไม่ได้มีการจดทะเบียนในประเทศไทยใช้สิทธินอกอาณาเขตข้ามมายังประเทศไทยนะครับหลายองค์กรไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา <coughs> ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าก็ไปไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ นะไม่ยอมรับ เกี่ยวกับองค์กร NGO เหล่านี้นะฮะนี่เราต้องเข้าใจหลักก่อนนะ เอาละ นั่นคือเรื่องของข้อกฎหมายที่กำลังมีการแก้ไข นะครับแต่หลักของมันเนี่ยหลังจากที่พลังประชารัฐประชาธิปัตย์เนี่ยนะแพ้ไม่ได้เสียงข้างมากในสภากทมสิ่งที่ตามมานะครับก็มีการบุกทำเนียบรัฐบาลและทักษิณขอเจรจาเรื่องวันเลือกตั้ง จากนั้นบังเอิญมันฟลุกที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมบุกเข้าตำรวจน้ำพร้อมอาวุธปืนมีการถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมๆกันในขณะที่มาบุกกรุงเทพมหานคร คราวนี้ก็เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งบุกทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรียกว่าเป็นการกดดันนายกรัฐมนตรีกดดันทั้งปัจจัยภายนอกกดดันทั้งปัจจัยภายในภายนอกคืออะไร ภายนอกคือการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลปัจจัยภายในคืออะไรเราจะเห็นชัด นะครับหลังจากทักษิณมีการขอเจรจาเรื่องของวันเลือกตั้งนะครับสิ่งที่ ตามมาคือฝ่ายค้านพรรคเพื่อแมวของเขาเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็เรียกร้องนะครับบอกว่าจะมีการคว่ำงบประมาณ นะครับ เดินทั้งในสภาเดินทั้งนอกสภา หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่าจับตามองให้ดีตอนนี้ม็อบจะไม่มีในช่วงยังไม่เปิดประชุมสภาเปิดประชุมสภาเมื่อไหร่ ม็อบมาแน่ หลัง 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 จะมาทั้งปัจจัยภายนอกมาทั้งปัจจัยภายใน มากันเต็มๆเลยตอนนี้คงเห็นว่าฝ่ายค้านยกมือสนับสนุนประกาศชัดเจน ไม่ผ่านงบประมาณและจะยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยนะครับวาระหนึ่งก็จะไม่ผ่านละ เขาอ้างว่าล้มเหลวไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะครับในฝั่งของรัฐบาลตอนนี้ก็ยืนยันว่าสามารถจะผ่านงบประมาณได้ ฝั่งภูมิใจไทยก็สนับสนุนฝั่งประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นตอนนี้พลเอกประยุทธ์มอบให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด นะครับในการที่จะเข้าสู่เรื่องของงบประมาณ และการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะในเชิงงานสังเคราะห์ต้องทำอย่างไรให้รัฐบาลรอด นะครับในเกมนี้ตอนนี้เขาบุกมาแล้วเขาบีบทั้งนอกสภาเขาบีบทั้งในสภาแปลกใจไหมก็ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ล่วงหน้าแล้วแล้วมันก็ฟลุกด้วยเขาก็ทำจริงๆการบุกทำเนียบรัฐบาลการก่อเหตุในภาคใต้การที่จะคว่ำรัฐบาลให้เร็วที่สุดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญเป็นเจตนาที่ให้เกิดขึ้นของผู้บงการสถานการณ์ อย่างไรก็ตามเกมนี้จับตามองให้ดี ถ้าหุ้นส่วนแม่นยำในยุทธศาสตร์สิ่งที่ตามมาก็จะรอดพ้นนะครับเกมครั้งนี้ไปได้การปรับคำตรีนะครับหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจและเรื่องของประมาณแล้วเสร็จจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้เป็นเกมที่จะก้าวสู่ไปในกระดานต่อไปในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจาก 23 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เทิดทูนธงไทยด้วยลมหายใจสำนึกรักชาติเพื่อความเป็นไทยยืนหยัดสืบต่อไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้คนไทยเป็นคนไทยทั้งจิตวิญญาณคืนสู่ความเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่กันด้วยเอื้ออารี เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทน ด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสูงค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน เชื่อมั่นศรัทธา รู้รักและสามัคคี อยู่อย่างจงรักภักดี ต่อสิ่งที่ควรเทิดทูนโดยการตอบแทนด้วยการสำนึกรู้คุณ อภัยแบ่งปันเกื้อหนุน หยัดยืนเคียงข้างความดี ใต้ธงพื้นนี้ คือที่เราถือกำเนิดจึงควรแก่การชูเชิดสู งค่ายิ่งกว่าชีวิต จำให้ขึ้นใจ ความหมายของธงพื้นนี้ คือสิ่งที่คนไทยมี และเป็นเจ้าของ ร่วมกัน
Kick.